เห็ดดอกนี้มา โอ้โหนะ นะ ทีละดอกเลยจ้ะอืม อ้วนตุ๊บเลย ซุ่มตัวมานานแล้ว นี่ สามดอกนี่ก็แปลว่า งามมากเลยนะ เพื่อนๆเอ้ย ทุกคนเนี่ย คิดว่าไม่เจอนะนี่เข้ามาเนี่ยมาสุ่มๆเสี่ยงๆเอาเดี๋ยวนี้ มาจ้ามาเสี่ยงเอามาเสี่ยงเอา อุ้ย ได้อยู่นะเนี่ยเขี่ยเจ้าที่เจ้าทางออกหน่อย อืมแบ่งกันนะจ้าหาเห็ดก็ยากยากกันนะที่เราอยู่เนี่ย แล้งมานานนะฝนตกวันเดียวสามเดือนเนี่ยนะ แล้วก็หนาวเลย พอมันหนาวแล้วเห็ดหายากเลยจ้ะ ปุ๊บตรงจักรยานเลยเพื่อนๆเห็นปะ มันมีไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันขึ้นอ่ะ มันร้อนนะแต่กลางคืนไม่เลขตัวเดียวนะจ๊ะ ดูดิ ทำยังไงเดี๋ยวก่อนโอ้ยภาพก็สั่นไหวแท้แหละโอ้ยตายละเพื่อนๆนะมันยากจัง มันยากใช่ไหม ตัดออก มันดันไม่ขึ้นจ้ะนี่ งามไหมนะกำลังกินนะ เขาตัดกิ่งคริสต์มาสออกอะจ้ะ มันเลยสภาพอากาศมันไม่ได้นะ มาจ้ะเพื่อนๆ นี่ดอกนี้เพื่อนๆมาเลยมาเลย เอ๊ะ มันมีอะไรด้วย โอ้ยผึ้งมาตอม อันนี้ดูยังเห็ดอะไรไม่รู้ <laughs> คิดว่าเป็นเห็ดผึ้ง ปกติตรงนี้ปีนี้ได้โอ้เป็นยี่สิบสามสิบดอกเลยอันนี้เขาตัดกิ่งออกจ้ะ ถ้าธรรมชาติถูกทำลายมันก็จะได้แบบนี้ดู น่ารักซะไม่มี ไม่ได้ใส่ให้นะมันมีอยู่แล้ว อันนี้ งามไหมจ๊ะ อันนี้ก็ถ่ายด้วย อันนี้ นี่ งามงาม สวยไหม สวยนะกำลังกินเลย เห็นเห็ดผึ้งไหม ดูดิ อันนี้ไม่กล้าเข้าไปในป่านะเราเก็บอยู่แต่ข้างนอกนะเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆแบบนี้เนี่ยหัวหายจริงนะไม่มีไม่มีให้เห็นเลยอะ แต่ว่าเอานะจ๊ะเอาเอาเอาน่าอีดอกหนึ่งนะเราว่าใช่นะ หลบใบไม้อยู่นะเห็นไหม นะหลบใบไม้อยู่เห็นปะ ไปดูไปดูสอนะเพื่อนๆไม่งั้นไม่เจอนะนี่ โอ้โหเพื่อนๆ แอบใบไม้อยู่นะ เพื่อนมา ดึงขึ้นดึง อึ๊บ อึ๊บ เห็ดดอกนี้มา โอ้โหนะ งามกว่านี้นี่ เพื่อนเห็นเห็ดดอกนี้ไหมจ๊ะ ตบเบาๆเดี๋ยวคอหักหมด งามมากเลยนะนี่ นี่ ได้เลิกแล้ว ดึงไปบ้างแล้วแหละ เพื่อนเราไม่รอโตแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กิน โอ้ยเพื่อนๆเอายากจังอะ คือแบบเอายากมากเลย โอ้ยขออภัยขออภัย คือเอายากเลยอะ คือเอายากมากเลยจ้ะ กล้องก็สั่นไปสั่นมานะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เสียงอะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเราก็ผวานะ เราขอตัดนิดนึงนะ เพื่อน ขี้เกียจแบกขี้ดินกลับบ้าน อันนี้ได้เนาะ ตัดออก ตัดในกล้องนะจ๊ะ ยังไงก็ยังไม่ไม่ฝีมืออยู่ดี เก็บเห็ดมานานปีนี้ไม่ค่อยได้เจอเห็ดนะจ๊ะ นี่ตัดไว้แถวนี้นะ เดี๋ยวดินกบไว้จ้ะ อืม ดอกใหญ่มากเลย อันนี้ที่หัวหายอ่ะ อันนี้มันอยู่ติดถนนแล้วนะไม่งั้นเราไม่มานั่งตัดนะจ๊ะ ติดถนน มองเห็นแสงสว่าง มีอะไรก็วิ่งออกไปได้เลย พรุ่งนี้ก็แดดดีหลังจากฝนตกวันนั้นแล้วก็ไม่ตกอีกเลยจ้ะเพื่อนๆไม่รู้จะได้กินเห็ด ตำขาเหลืองกับเขาหรือเปล่า เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราไปขูดเนี่ยขูดที่บ้านนะ ถ้าตัดมันจะเหลือนิดเดียวนะ นะเอาประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อน ไหม นะ นี่เขาไม่ได้เจอแสงจ้ะมาดิมามามา มาลุ้นกัน อืม มันใช่แหละจ้ะนี่ เห็ดผึ้งไม่โดนแสง ทรงก็ใช่แล้ว เนี่ยกรุบอร่อยเลย มันไม่เจอแสงจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆนั่น เห็ดมาแอบเกิดอะ หนาว ลูกนี้ก็ใช่แล้วเนี่ย เห็นปะ เอาไปก่อนนะจ๊ะ เอาไหม ดูเหมือนเขาเล็กไปไหมเรายังไม่เอาดีกว่านะ เอาไว้ก่อน เอาสองลูกที่พอเนาะ มันเล็กไปแล้วก็มันออกขาวๆด้วยเรายังไม่เอา เพื่อนๆโอ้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  โอ้ยเดี๋ยวนะ กล้องนะ นี่นะแบบนี้ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนเห็ดผึ้งหวานนะ ใครอยู่สวีเดนก็มีแอปให้ดูนะจ๊ะ มีแค่สองลูกนี่จ้ะ ที่แอบอยู่ โอ้ขอโทษขอโทษ นี่นี่นี่ ตัดเลยเพราะดึงขึ้นมานี่มันโอ้โหรากเต็มเลยใส่ไว้ที่เดิม เพื่อน เนี่ยเดี๋ยวไปขูดกับน้ำ ตัดหมดแล้วมันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เราเป็นคนเสียดายกว่าจะเจอเนาะ นี่ใบไม้นะ นี่ลูก ตัดลูกนี้ด้วย เพื่อนเมมก็จะเต็มหมดแล้วเรายังไม่ได้ย้ายรูปเลยเราถ่ายคลิปเก็บเห็ดไว้เยอะนะจ๊ะ ลงให้เพื่อนดูยังไม่ครบเลยจ้ะต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะ งานเราเยอะจ้ะแล้วเราก็ไม่ค่อยสบายนะ หลายอย่างจ้ะ มาเลยมาเลย ดอกนี้ใช่เลยจ้ะ ไม่เล็กมากเอาไม่รอโตโตไม่ได้กินกับเขาหรอกจ้ะ นี่เลยทรงเห็ดผึ้งหวาน นะ ถือว่าโอเคนะเอาเอาเอา กำลังกินเลยกุ๊บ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  เพื่อน ดอกนี้ก็เอา <laughs> เห็ดผึ้ง หัวส้มนะจ๊ะอร่อยอร่อย ลวก ตอนขูดขาเราต้องโยนลงในน้ำร้อนเลยนะ ไม่งั้นมันจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าจ้ะแล้วมันจะดำ นี่จ้ะ เห็นไหม เนี่ยนะ ขออนุญาตนะ นี่เป็นเพื่อนหัวส้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ใต้ต้นไม้ทั้งนั้นแหละเอายาก <laughs> มุดมากกลัวตัวเห็บนะ อะไรเพื่อนๆเห็ดผึ้งหวานไม่มีเอาเห็ดหัวส้มนะจ๊ะ นี่ มา <sighs> ดอก นี่นะ นี่จ้าโอ้ยอันนี้ดอกลูกครึ่งมันเนี่ย โอ้เพื่อนดูดิ โอ้ ดอกใหญ่มากเลย เมื่อกี้เห็นอีดองอยู่ไหนอะ อยู่ไหนนะ เราว่าเราเห็นอีดองแล้ว นี่เพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆงาม นี่ สามดอกนี่ก็แปลว่า งามมากเลยนะ <laughs> งามนี่ดองเป็นสี่ดอกนะ อุ้มเพื่อนเดี๋ยว เป็นสี่ดอกนะ <laughs> นี่เอานี่เพื่อนวันนี้ได้แค่นี้ ขอบคุณที่มารับชมนะจ๊ะขอบคุณธรรมชาติจ้า มาจ้ะทุกคน ไม่ลงมาก็ผิดหวังเลยแหละจ้ะนี่ว่าจะไม่จอดดูแล้วเชียว ดูดิ เธออยู่คู่กันเลย ใช่ไหมเธอ ดูดิดูดิดูดิ อือหือนะ ทีละดอกเลยจ้ะอืม อ้วนตุ๊บเลย ซุ่มตัวมานานแล้วใช่ไหม นี่ รอมานานแล้วใช่ไหมที่จะเกิดนะ ดูสิ อ้วนตุ๊บแน่นปั๊บเลยนี่ ปีนี้ไม่ผิดหวังยังได้กินอยู่นะจ๊ะ เพื่อนไม่ผิดหวังจะไม่ผิดหวัง ดอกกำลังกินเลยเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ นี่เห็ดอะไรเนี่ย คือหน้าตาแบบนี้ไม่เคยเห็นนะจ๊ะเพื่อนๆแปลกดีนะ กินได้นะจ๊ะเนี่ยตอนนี้เรากำลังกินเลย มันน่าจะกรุบดีนะแต่เราไม่กินนะ มันมีในแอปสวีเดนกินได้จ้ะ ถ้าแก่แล้วเวลาเอามือไปแตะมันจะแตกปุ้ม เลยนะ เราเห็นตรงนู้นนะดอกเบลอเลยเราพาไปดู ดูดิดอกใหญ่ๆอันนี้น่าจะอร่อยมากเลยดูอืมนะ ดอกใหญ่มากเลยจ้า เพื่อนๆหายากนะเห็ดผึ้ง เจอดอกนึงก็ดีใจแย่เลย นี่ เข้ามาเดินตั้งไกลได้ดอกหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ เพื่อนมาได้สองดอก เห็นปะอืม นี่จ้า มีสองดอกนี่จ้า นี่เดินเข้ามาดูเฉยๆนะ โอ้ย <coughs> โอ้โหตัวเองเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆคือดินมันแข็งมากนะโทษดินอย่างเงี้ย โอ้โหตัวเองจ้ะเดี๋ยวเอามีดตัดดีกว่านะ นี่เอามีดตัด มันอยู่กับรากอันนี้ เขาก็ยังมีส่วนที่เหลืออยู่นะ อันนี้เลยได้แค่นี้เลยเพื่อนๆ <laughs> จริงเลยเธอ <laughs> ได้เยอะอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยไปเลาะเลาะเลาะเนี่ยมันส่วนมากมันอยู่ริมถนนนะ ร่องน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ป่ามอสถ้าเป็นดินโล่งๆมันขึ้นยากจ้ะมันหนาวดินมันเย็น มาจ้ะเพื่อนๆ ท่านผู้ชมเราก็ไปเลาะเลาะเลาะ <laughs> กว่าจะได้ดอกเห็ดนะ แต่ก็ดีใจจ้ะ เลาะเจ็บตาเลยแต่ได้เห็ดมากิน อันนี้ก็จะจะไม่ได้แกงกินแล้วจ้ะเพราะว่าเรากินไม่กี่ครั้งเราก็เบื่อแล้วนะมันอยู่กับเห็ดเนาะ ก็จะ ลวกอันนี้ต้มแช่แข็งเนาะ ต้มแช่แข็งหมดแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ
Att man kommer att
อ้าวลุงฝรั่งผัดกะเพรานะจ๊ะ
eh, Ja, precis. De som köper mediciner
กะเพรา แท้ๆเลยเนี่ยได้มาจากร้านเลยจ้ะเพื่อนๆ
till att börja med ta hela beloppet.
ใส่เห็ดมันปูแล้วก็
Då de upp den kostnad på, på tvåhundra tror jag.
เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเก็บมาสดๆมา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 กินด้วยกันเดี๋ยวเราจะโรยพริก
Då hjälper staten till
ที่ไม่เผ็ดลงไปนะ
Staten hjälper till det, det kostnad du har.
เพื่อนๆดู
Det, det beloppet kommer man höja.
อืม อันนี้ไม่เผ็ดจ้า